ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ 11 โมงเช้านะครับ ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวมนะครับ ปัจจัยต่างๆนะครับ ที่เข้ามากระทบต่อตลาดหุ้น ตลาดทุนนะครับ แล้วก็รวมถึงข่าวสารอะไรที่น่าสนใจ และที่สำคัญไฮไลท์ของเราคือการตอบคำถามให้กับท่านนักลงทุน ในหุ้นรายตัวนะครับ ท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้ นะครับ เพื่อที่จะได้วิเคราะห์ นะครับ ทั้งภาพรวมแล้วก็ทั้งเทคนิค เทคนิคด้วยนะครับ ส่งมาได้เลยนะครับที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนโดยตรงนะครับ เรามาดูวันนี้ทำไมหุ้นลงกันแรงทั่วโลก นะครับ มาจากสงครามนะครับ ก็คือ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวรุนแรงเดี๋ยวเบาลงเดี๋ยวดีขึ้น นะครับ มันก็ทำให้หุ้นขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าจังหวะลงมาเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะซื้อมากกว่า อย่างในกรณีเนี้ยอย่างวันนี้ ญี่ปุ่นลง600ลง 2% เลยนะครับ 2% กว่า ต่างเสียงลง เกือบ600เหมือนกันนะครับก็ 2% กว่าเหมือนกัน นะครับเพราะว่าทางรัสเซียต้องการที่จะ ยึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับของยูเครนซึ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับหรือตอนนี้มันเกิดไฟไหม้แล้วด้วย นะครับ ตลาดก็เลยกังวลกันว่าเอ๊ะแล้วมันจะเกิดระเบิดขึ้นมาจะเป็นยังไงอันนี้คือ worst case นะครับแต่ไม่ระเบิดง่ายๆหรอกหน่วยป้องกันมัน safety มันต้องดีอยู่แล้วนะครับเพราะถ้าระเบิดมาเนี่ย มันจะใหญ่กว่า เชอร์โนบิลถึง10เท่า นะครับนั่นหมายถึงว่า ไอ้รังสีจะคุมทั้งยุโรปเลย นะครับซึ่ง มันก็เลยทำให้ตกใจกันไป แต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ย บรรดา emerging market นะครับทิป อินโดนีเซียยังคงบวกนะไม่ได้สนใจอะไร นะครับก็เป็นเรื่องไกลตัวของเรา นะครับ ก็ผันผวนกันไปนะครับผันผวนลงมาแต่ลงมาเนี่ยเป็นจังหวะซื้อมากกว่าคราวนี้ซื้ออะไร นะครับก็คงต้องมามองในส่วนของตัว ที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันขึ้นนะครับราคาน้ำมันเนี่ย จริงๆมันเป็นยาพิษสำหรับเศรษฐกิจโลกรวมถึงเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับตอนนี้สินค้าทุกอย่างก็เริ่มขึ้นแล้วยังไม่รวมถึง ตอนมันขึ้นมา90เหรียญนี่ก็กระทบแล้วนะครับตอนนี้มันขึ้นมา120แล้วเนี่ย ถ้ายังยืดเยื้อไปก็150เมื่อกี้โกลแมนแซคพูดถึงยังไม่จบ185เลย เอาเข้าไป นะครับก็ต้องหลีกเลี่ยงหุ้นที่แพ้น้ำมันนะครับส่วนตัวไหนที่ได้ประโยชน์จากน้ำมันก็จะเป็นพวกกลุ่มพลังงาน นะครับกลุ่มพลังงานกลุ่มถ่านหินนะครับเพราะว่าน้ำมันแพง สุดท้ายทุกคนก็กลับมาใช้ถ่านหินนะครับเพราะว่ามันเป็นพลังงานถึงแม้จะโอเค ไม่สะอาดเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็ดีขึ้น นะครับ ไม่สะอาดเท่าไหร่แต่ก็ถูกที่สุดอะนะครับ โอเคมาถามหุ้นรายตัวกันดีกว่านะครับ เอาวันนี้มีตัวหนึ่งที่ต้อง alert นะครับ volume alert คือ EA นะครับ หลุดแล้วนะครับแนวรับก็คือ89ลงยาวๆแล้วนะ หลุด80แหละงานเนี้ย มาดูคำถามกันดีกว่า ท่านนักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับมันยังเช้าอยู่นะครับคำถามยังน้อยเดี๋ยวส่งมาตอนท้ายๆตอบไม่ทันนะครับอย่า นะครับแล้วก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ โอ้ย EA มาพร้อมวอลลุ่มเลยนะ ลงพร้อมวอลลุ่มนี่น่ากลัวมากเราเป็นวันที่2ด้วยนะครับไม่ใช่วันแรก มน อ่านว่าอะไรอ่ะ คุณชัยนะกันสวัสดีครับ คาราบาวกรุ๊ป ทุกคนก็ว่ามันไม่ดีอลูมิเนียมขึ้นคือ เครื่องดื่มคาราบาวหรือ M100 เนี่ยมันฝาเป็นอลูมิเนียมไงฮะเป็นต้นทุน แต่ทำท่าอยากจะขึ้นนะเนี่ย มีแท่งเขียวด้วย ก็ต้องรอ volume นะครับรอ volume ในระดับ มากกว่า7ล้านหุ้นนะครับแล้วก็ทะลุ110ขึ้นไปได้ถึงจะไป120นะครับทั้งนั้นยังไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ คุณวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ บ้านปู บ้านปู ไม่ต้องสนใจราคาถ่านหินมันลงอะไรเงี้ยนะครับเพราะมันขึ้นเวอร์เกิน400กว่าเหรียญ ก็อย่างที่แนะนำซื้อตลอดนะครับว่ามันโอเค แล้ววันนี้ volume drop เลยนะครับเวลาพักฐานแล้ว volume drop เนี่ยเราถือว่าเป็นแค่พักฐานไม่ใช่ลงจริง นะครับก็13 บาท กลมๆนะครับน่าจะได้เห็น โอ้13.50 บาทเลย ถ้าวัดรูปใหญ่ๆ 13.50 บาท 13.90 บาทเลยนะครับ EA น้องเมย์ EA รีบหนีตายเลยนะครับ IVL อย่างที่บอกอะ โดยส่วนตัวลึกๆแล้วมองลงอะ แต่มันบังเอิญมันมีดาบปักวิญญาณแท่งเล็กๆตรงนี้ ก็มาช่วยค้ำก็เลยให้ 2-3 วันนี้ยังยืนได้แต่โดยรวมมองไม่ดีไม่ดีอย่างมาก คุณซิมอนถามไอ้นอกับ BA เราก็ยังติดแนวต้านอยู่ตรงนี้นะ ติดแนวต้านพอดีเลย นะครับ145อีกที่หนึ่งก็159เลย ไม่รู้เล่นเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ BA เหรอ ก็ไม่มีอะไรนะครับ นิ่งสงบอยู่ที่แนวรับ คุณชัยรัตน์สวัสดีครับ อยากถาม หุ้น TU กำลังปรับฐานลงนะครับ แนวรับอยู่ประมาณ 19.30 บาท ก็เป็นลักษณะไซด์เวย์ลงซื้อขึ้นขายนะครับ แมคโคร ไม่ไป ไม่ไป คือ มันเป็นดีลที่ น่าแปลกใจมากนะครับทุกคน นึกว่าการที่ก็ ขายหุ้นเพิ่มทุนเป็นหุ้น IPO ซื้อกันใหญ่เลย43 บาท มันไม่ใช่มันเป็นการขายหุ้นเพิ่มทุนเป็น PO ไม่ใช่ IPO นะครับ ซึ่งหุ้นเพิ่มทุนเนี่ย มันจะทำให้เกิด dilution effect พอสมควรนะครับ แถมมาโก้ MACO ไม่ค่อยดีแล้วนะ หลุดโลแล้วนะครับ Master App ต้องขายทิ้งแล้วนะครับ GPSC หลุดไปแล้ว ต้องเข้าใจด้วยนะโรงไฟฟ้าเนี่ย GPSC เขาใช้แก๊ส เป็นต้นทุนด้วยนะครับแล้วก็ ต้นทุนเขา เพิ่มขึ้นแต่ว่าผมว่ามันเริ่มน่าสนใจซื้อสำหรับ ระยะยาวนะครับเพราะว่า มันลงมา ลึกมากแล้วนะครับ น่าจะรับข่าวร้ายไปเยอะพอสมควรแล้ว ก็แนวรับก็อยู่นี่แหละ6764ประมาณนี้นะครับ จุดน้อย ถาม K-Bank ไม่เอาอ่ะเมื่อวานมันลื่นมันเสียทรง ขึ้นไปแล้วยืนไม่ได้ น่าขายด้วย นะครับ กลุ่มแบงก์ก็จะมีที่ลงแนวรับเลยลงมาก่อนล่วงหน้า ก็จะเป็นไทยพาณิชย์ที่น่าสนใจซื้อ นะครับ แนวรับก็อยู่121ประมาณนี้นะครับ แต่อย่าหลุดนะ ถ้าหลุด120คือคัด ต้องคัดทิ้งนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนเร็วนะครับ คุณเล็กถามฮาน่า โอ้ยอย่าไปยุ่งกับมันเลย เตือนมาตั้งแต่ กี่บาทอะตั้งแต่70 บาทแล้วนะครับมันก็ยังหลุดลงไม่หยุดนะครับ แล้วมันก็ยังไม่มีแนวโน้ม ว่าจะหยุดลงเลย เหตุผลก็เรื่องเดิมๆนะครับลองไปดูย้อนหลังนะพูดหลายรอบแล้วนะครับว่า ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มัน เละ นะครับ สีไทยโอ้นี่มีแท่งเขียวนะครับ ก็ข้างบนก็จะเป็นแนวต้านนะครับบริเวณ146 149บ้านปูเข้าได้ครับ ยังคงแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่า นอกจากถ่านหินจะราคาเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังขายบริษัทลูก นะครับได้กำไรถึง 5,000 ล้านบาทซึ่งจะบุ๊กกำไรตัวนี้เข้า ในไตรมาสหนึ่งนะครับ2เด้งเลยนะครับ2เด้งนะครับถ่านหินก็ขึ้น นะครับถึงแม้ว่าผู้บริหารจะล็อกราคา ในไตรมาส3ปีที่แล้วเนี่ยโอเคถ้าล็อกต่ำสุดเลย ล็อกต่ำสุดเลยมันก็แค่150เหรียญซึ่งยังไงก็สูงกว่าที่เขาทำไว้เมื่อปีที่แล้วก็คือ100ต้น100ต้นเองนะครับ กำไรดีขึ้นอยู่แล้ว ที่ผ่านมาไม่ขึ้นเพราะว่าไปขาดทุนจากการล็อกราคาถ่านหินถึง 14,000 ล้านนะครับที่เป็นสาเหตุที่มัน ทำให้มันน่าเบื่อ ไม่ยอมขึ้นนะครับ แอดวานซ์กับ K-Bank K-Bank พูดไปแล้วนะ ว่าไม่ดีแล้วนะครับ แอดวานซ์อ้าวก็ฝืนตลาดไม่ไหวนะครับแนวรับก็อยู่225ดูตลาดรวมแป๊บสิเป็นยังไง แต่ที่เห็น EA ตายแน่ๆ PTT ไม่มีอะไร น้ำมันจะ50เหรียญน้ำมันจะ100เหรียญน้ำมันจะ120เหรียญ ไม่เล่น ไม่เล่นจริงๆอย่างที่เรียนได้ทราบมาตลอดนะครับว่า ฝรั่งเขาไม่เอาเลย SCGP ก็ยังลงได้อีกนะครับ สั้นๆหยุดลงเฉยๆ จบรอบจริงๆนะ แล้วก็เขาใช้ หลายคนไม่รู้นะว่าเมืองไทยมีการใช้ถ่านหิน ในโรงงานรุ่นเก่านะครับซึ่ง ตัว SCGP เนี่ยใช้ถ่านหินเช่นเดียวกัน นะครับการที่ราคาถ่านหินขึ้นเนี่ย กดดันให้ ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเต็มๆเลยนะครับมันก็เลยร่วงแรง ใช้ถ่านหินเยอะ 20% หรือไงไม่รู้ ก็สัดส่วนเยอะ เขา อันนี้มันไม่ได้ไฟฟ้าอย่างนี้เราต้องรวมถึงตัว ก็ไซด์เวย์นะครับไซด์เวย์ชัดเจน49ถึง 52.50 บาทนิ่งสงบเลยนะครับ ใครมีก็ยินดีด้วย รอดไปจากสงคราม S Syntec ก็ยังไม่ดี ไม่รู้ว่าหยุดลงแค่หยุดลงหรือว่า ทรงไม่สวยฮะ เอเชียน อยู่แนวรับพอดีเลยก็ไม่มีอะไรนะครับ ASK ควรขายมันกำลังลงชนแนวต้านแล้วก็ พอหมด XD แล้วก็ไม่มีเสน่ห์แล้ว แนวรับมันอยู่ประมาณ40 บาทต้นๆนะครับ3 MTC อีกอย่างไม่รู้เป็นตอนไหนเนี่ยไม่ได้ดู ปันผลหลุดเหรอ ในแง่เพียวเทคนิคลงได้อีกเยอะเลยนะครับ ลงได้ถึง45เลยนะครับ KCC อันนี้ก็กำลังลงเช่นเดียวกัน นะครับแนวรับก็อยู่55 บาทนะครับ TG Pro หุ้นเก่าแก่นะตัวนี้ เอาไปเลย40 ตังค์ ไม่น่าสนใจนะครับไม่มีวอลุ่มไม่มีอะไรเลย ก็อยู่ที่แนวรับนะครับแต่ยังไม่มีสัญญาณอะไรให้ซื้อนะครับ WHA PTTGC ตัวนี้ผมแนะนำขายตั้งแต่มันหลุดตรงนี้แล้ว55แล้วก็ยังลงได้อีกนะครับ ลงได้อีกยาวเลยนะครับเพราะว่า เขาแพ้น้ำมัน นะครับแพ้น้ำมัน ว่างๆเดี๋ยว ให้ research ออก paper เดี๋ยวบริษัทไหนแพ้น้ำมันบ้างนะครับ paper ของไอล่าเรานะครับ มิกโตนัง G J S ด้วยจบไปแล้วมีดาบปักวิญญาณพร้อมวอลลุ่ม ลากไปเชื่อแท่งเนี่ย โอเค ตลาดจะ rebound แล้วนะ มีสัญญาณ rebound นะครับ SET 5 sec SET TFEX เนี่ยมี buy signal นะครับ ใครอยากลองเสี่ยงดูก็ลองเล่นสั้นดูก็โอเคนะครับ โอเค วันนี้ก็ตอบคำถามครบถ้วนหมดแล้วนะครับ มันยังมีมาอีกเหรอ อีก2คำถามนะครับ BTS ไม่น่าสนใจ จากตัวไหนนะ โฮมโปร โฮมโปรน่าสนใจนะครับ ช่วงสั้นอาจจะผันผวนนะครับ แต่ว่าถือหน่อยหนึ่งอาจจะเห็น 17.50 บาทประมาณนี้นะครับ ดูโฮมก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ แนวต้านก็อยู่ 21 บาท 21 บาทแข็งแล้ว โอเค ครบถ้วนนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ